ภาพแรกมินพีชญาออกจากคุก ซูบผอมลงแต่ยังสวยเหมือนเดิม หลังจากที่วันนี้อัยการคดีพิเศษสั่งไม่ฟ้องบอสมินหรือมินพีชญาและบอสแซมหรือแซมยุรนันท์เมื่ออัยการสั่งไม่ฟ้องทำให้ทั้งคู่นั้นได้ถูกปล่อยตัวทันทีในวันนี้ โดยล่าสุดมินพีชญานั้นได้ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วจากทัณฑสถานหญิงกลาง ซึ่งมีรถของที่บ้านมินพีชญามารอรับมินกลับบ้าน ซึ่งคาดว่าคนที่นั่งมาในรถนั้นเป็นแฟนหนุ่มของมินพีชญา ซึ่งมินพีชญานั้นหลังจากถูกฝากขังมานานกว่า แปดสิบสี่ วัน ภาพแรกของมินพีชญาที่อยู่ในชุดสวมใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวและใส่หมวก มีแว่นดำคาดที่หมวก โดยสังเกตเห็นได้ชัดว่ามินนั้นซูบผอมอย่างชัดเจน แต่ความสวยนั้นก็ยังคงเหมือนเดิม และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ